สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอจะมาแนะนำต้นไม้มงคลที่อยู่หน้าบ้านเอจ้า อันนี้คือกวักมรกตนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ว่า กวักมรกต เป็น ต้นไม้มงคล ช่วยเสริมโชคลาภบารมี เงินทอง เอจะแนะนำให้ทุกคนลองนับใบดูนะคะ เห็นมีคนบอกเอมาว่าถ้านับใบครบ ยี่สิบเอ็ด ใบให้หาโบแดงมาผูกที่ปลายยอดของเขานะคะ แล้วก็ลองอธิษฐานขอพรขอโชคขอลาภเผื่อจะถูกหวยรวยเบอร์กับเขามั่งจ้ะ อันนี้เอก็ลองทำดูแล้ว เผื่อจะโชคดีเหมือนเขามั่งจะลองดูกันนะคะ